คราวนี้สองฝ่ายเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรักกันซะด้วยนะคะเป็นชาวต่างชาติฝ่ายหนึ่งบอกว่าพอและอยากกลับที่พักอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากจะดื่มต่อ
มันแบบมันมันยังติดลมอยู่
เออสุดท้ายลงเอยเปิดศึกกันเลยค่ะต่อยกันข้างทางแบบนี้นี่เห็นไหมล้มกลิ้งกันมา
สรุปก็คือไม่ได้กลับทั้งบ้านพัก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อร้านอื่นแต่ไปต่อที่ไหน
ค่ะ ไม่ได้บ้านพักโรงพักนะสิคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพนะชาวต่างชาติเนี่ยเดินโวยวายมาหาเพื่อนมีปากเสียงกันก่อนที่ชายคนหนึ่งจะถูกเพื่อนต่อยล้มหงายไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์จากนั้นทั้งคู่ก็ซัดกันนัวแล้วค่ะเหตุเกิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตำรวจสภ.เมืองพัทยาไปตรวจสอบนะคะเจอนายลินวูดหลุยส์นาธานอายุสามสิบสองปีเป็นคนอังกฤษนอนอยู่ที่พื้นทางเท้านี่หูซ้ายฉีกตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่งก็เลยปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลส่วนเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติด้วยกันอาศัยชุลมุนหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงแล้วนางจอยอายุห้าสิบปีเป็นคนเห็นเหตุการณ์จอยเล่าบอกว่าเห็นคนเจ็บและเพื่อนเนี่ยเดินออกมาจากบาร์เบียร์ในสภาพเมาทั้งคู่และเขาโต้เถียงกันคนนึงบอกว่าจะกลับที่พักแล้วอีกคนนึงไม่ได้ต้องเที่ยวต่อยังไม่หนำใจผู้บาดเจ็บตั้งใจจะไปเที่ยวต่อจึงแวะกดเงินที่ตู้
เออ
เอ ที เอ็ม แต่พอกดเงินไม่ได้เลยเปลี่ยนใจอยากจะกลับที่พักทำให้เพื่อนอีกคนไม่พอใจอีกเนี่ยค่ะชกต่อยกันก่อนที่จะมีพลเมืองดีเข้ามาห้ามและโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เขากดสองตู้หน้าเซเว่นตรงเนี้ยเขากดไม่ได้ เขากดสองตู้ไม่ได้เพื่อนคนนี้ก็เลยบอกว่ากลับแล้วเขาก็เลยเดินหนีออกมา ไม่รู้มาถึงตรงนี้ยังไงเพื่อนก็กอดเลยให้กลับแล้วไอ้นั่นก็ต่อยเลยคือเมาอ่ะเมามาก
อ่ะตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะมีการเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเอาไว้ประกอบสำนวนเดี๋ยวเหลือรอสอบปากคำคนเจ็บต้องรออาการดีขึ้นก่อนไม่รู้จะพูดได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตามข่าวบอกปากแตกค่ะเออเดี๋ยวคงตามทั้งสองคนมาสอบปากคำแล้วก็จะได้มีการดำเนินคดีกันต่อนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ